พวกเรานั้นดูง่ายได้แค่ตัวหมากที่ถูกควบคุม ทำตามคำสั่งเพื่อมารดาของพวกเรา เข้าใกล้ยึดติด กำราบ บงการ จนกว่าจะถูกกลืนกินในเปลวเพลิง ย่างและพันเหมือนเนื้อรมควัน